สวัสดีครับ นี่คือรายการแกะรอยหยักสมอง รายการที่จะช่วยคุณจุดประกายไอเดียธุรกิจครับ คุณแพทครับวันนี้แขกรับเชิญของเรามีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ
โอ้โหน่าสนใจเป็นเขาเรียกว่าเป็นอนาคตของ OTOP เมืองไทย
ครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นอนาคตของ OTOP นะครับเราต้องมาคุยกับเขาเลยนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับคุณขวัญฤทัยตันเกยูนครับเป็นชื่อพี่อ้อนะครับชื่อเล่นพี่อ้อนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จาก TCDC ครับสวัสดีครับพี่อ้อครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ต้องถามที่มาก่อน พี่อ้อนี่ที่บอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
เป็นคนสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ
จากสินค้าที่ธรรมดากลายเป็นสินค้าที่มี value added มหาศาลนะครับต้องถามที่มาก่อนว่ามา
ครับ
เติมทีประสบการณ์มาจากตรงไหนครับ
ประสบการณ์ก็ เมื่อสมัยเริ่มแรกเลยนะก็ทำเกี่ยวกับแบรนด์เนมอะค่ะ ก็แบรนด์เนมต่างประเทศก็ Hermes Louis Vuitton แล้วก็ไปอยู่ Nike นะคะ
ครับ
แล้วพอเสร็จก็ มาเป็นผู้จัดการที่ TCDC
ครับแล้วที่
ร้านค้า แล้วพอมาเป็นร้านค้าเนี่ยเราก็เห็นของเข้ามามากมายก็เป็นน้องบ้างเป็นผู้ประกอบการบ้าง
ครับครับ
เพราะเรารับฝากขายสินค้านะคะเสร็จปุ๊บเหมือนเห็นของแล้วก็กลายเป็นว่าของมันเหมือนจะใช่อ่ะแต่มันอีกนิดนึงอ่ะ
แต่ไม่ใช่
มันยังไม่ใช่ทั้งหมด เราก็เลยเริ่มแนะนำเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นคือมันเป็นจุดเริ่มต้น ที่เราก็เริ่มให้คำปรึกษา
ครับคือใช้ประสบการณ์จากแบรนด์ระดับโลกเข้ามาแล้วมาปรับสินค้าของไทยนี่ใช่ไหมครับ
อะไร ก็คิดว่า เรามีความชอบที่อะไรที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เราเห็นด้วยค่ะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เราเห็นของแบรนด์ระดับโลกด้วยเช่นกัน
ครับแล้ว มีความแตกต่างกันเยอะไหมครับวันหนึ่งเคยขายเป็นของแบรนด์เนมเป็นกระเป๋าราคาแพงวันหนึ่งต้องบอกว่าปลุกปั้นเลยสินค้าที่บอกว่าแบรนด์ทั่วๆไปแล้วให้ขึ้นมามีราคาแบบนั้นบ้าง
ก็ เป็นอะไรที่ท้าทายดีอ่ะแต่มันก็มีมุมมองหลายๆอย่างที่ทำให้เราเห็น แล้วเราก็เนื่องจากว่าเราจบการตลาดมา เราก็เลย เอาเรื่องการตลาดเนี่ยมองในส่วนของบางทีดีไซน์ออกแบบเนี่ย บวกกับการตลาดมันก็จะเป็นอะไรที่ลงตัว คือเราต้องเน้นที่ของขายได้ เราก็ต้นทุนที่ เป็นไปได้ด้วยพอเหมาะ
เดี๋ยวกลับมาที่ TCDC ก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
คืออันนี้เป็นองค์กรอะไรนะครับ TCDC
เป็นองค์กร TCDC ย่อมาจาก Thailand Creative Design Center นะคะศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบอยู่ชั้น 6 ที่ Emporium ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจ
ออกแบบ
จริงๆแล้วเรามีเป็นในส่วนของ ห้องสมุดนะคะห้องสมุดใหญ่เลยสวยมากถ้าใครยังไม่เคยไปเอาแนะนำว่าคุณจะไปหนังสือในนั้นดีดีทั้งนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็มีในส่วนของนิทรรศการนะคะปัจจุบันก็มีนิทรรศการเรื่องท่วมอยู่ได้นะคะที่เรามีอยู่ตอนนี้แล้วก็มีในส่วนของมินิ TCDC ซึ่งเป็นห้องสมุดที่เราไปจัดตามจังหวัดต่างๆเช่นกันก็คือเหมือนเป็นหนึ่งหน่วยที่ให้ความรู้ค่ะและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นในตัวของ shop ซึ่ง shop เนี่ยก็รับฝากขายถ้าใครมีของอะไรหน้าตาสนใจน่าสนใจเนี่ยอยากจะมาลองฝีมือเนี่ยว่าของเราขายได้ไหมนะวันนี้คือเราทำอยู่กับมือเราเนี่ยแต่ยังไม่แน่ใจอ่ะเราต้องการวัดผลอ่ะถ้าเราเชื่อว่าของเราดีเนี่ยเอามาให้ดูได้
ครับ ครับ
แล้วก็จะพิจารณา
ครับแต่มีบางอย่างที่ <coughs> ดีแล้วแต่ยังไม่โดนใจหรือเปล่าครับถึงสามารถพัฒนาต่อยอดได้ช่องว่างตรงนั้นนี่ส่วนใหญ่คืออะไรครับ
ช่องว่างตรงนั้นเนี่ยคือคนไทยเนี่ยมีความสามารถมากนะคะแล้วก็มีฝีมือ แต่บางครั้งมุมมองบางอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยลงตัว เราก็จะปรับนิดนึง
ครับยกตัวอย่างได้ไหมครับเช่นเรื่องของแพคเกจจิ้งหรือเปล่าครับผมเห็นส่วนใหญ่ของคนไทยทำมาเหมือนกันแต่อย่างของประเทศที่ขายดีๆเขาอาจจะมีพวกแพคเกจจิ้งมีบรรจุภัณฑ์มีแบรนด์ที่ดูสวยกว่า
เหมือนญี่ปุ่นหรือเปล่าใช่ไหม
โอ้อันนี้ผมชอบมากเลยของบางอย่างใช่ไหมคุณแพท
อืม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 
ไม่อยากทานเป็นของซื้อมาแล้วรู้สึกโอ้โหสวยอย่างนี้เก็บไว้ดูดีกว่า
ซื้อเพราะแพ็กเกจเลย
ใช่แบบนี้คนไทยขาดเยอะหรือเปล่าครับ
จริง คนไทยก็ พอสมควรค่ะ เป็นอะไรที่ต้องค่อยๆผลักค่อยๆดันนิดนึงเพราะบางทีพอเราเข้าในส่วนของ packaging เนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายแล้วมันต้องสร้างความเชื่อ ว่าเขาต้องเชื่อแต่ packaging เนี่ยไม่ใช่คำตอบ เสมอไปความคิดสร้างสรรค์มันจะเริ่มอยู่จากไส้ข้างในของก็ได้หรือว่าหน้าตาที่เราจะ present ลูกค้าก็ได้หรือการวางจัดโชว์หรือว่าเรื่องราวที่เราจะเล่าหรือว่าในส่วนของ packaging ก็ได้คือมันมี factor หลายๆอย่างที่มันขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าของเราคือใครของที่เรามีคืออะไรทุนที่เรามีแค่ไหน
ครับ
พวกเนี้ยมันเป็นองค์ประกอบทั้งนั้น ที่เราจะไปสู่ตรงนั้น
ฟังดูเหมือนเขาเป็นเรื่องของเดี๋ยวนี้ขายเป็นประสบการณ์อย่างนี้ด้วยหรือเปล่าครับว่าของแบบเดิมๆที่เราจับให้ความรู้สึกแบบหนึ่งพอเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นจากไส้ในหรือจากผลิตแพ็กเกจก็ตามจะให้ความรู้สึกที่มันดีขึ้นแบบนี้หรือเปล่าครับ
อืม
มันได้ค่ะมันได้มันเป็นอย่างนั้นก็ได้สมมติว่าอย่างเช่นพระพิฆเนศอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยู่ในกล่อง ไม้ไผ่หรือกล่องไม้อาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งก็ได้ถ้าไม่ใช่เป็นกล่องอะคริลิกหรือเป็นฐานสีดำองค์ท่านอย่างนี้
ครับ
อืม
เป็นต้นนะคะหรืออย่างเช่นเบญจรงค์ที่เราทำเนี่ยก็ เราเปลี่ยนมันเป็น two-tone เพราะว่าจริงๆแล้วของเดิมที่มี5สีก็สวยมากอยู่แล้วสวยอยู่แล้วฝีมือละเอียดเรียบร้อยเนียบคือฝีมือไทยเนี่ยไม่ต้องห่วงสู้ได้ทั่วโลก แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มี choice ให้ลูกค้าเลือกเพื่อที่จะนำความแปลกใหม่เข้ามาสู่ shape แก้วอะไรแบบนี้
ครับ
ก็เป็นไปได้
ผมสงสัยนี่คุณแพทปกติ <coughs> เขาบอกว่าต้องทำให้สวยขึ้นทำให้ดีขึ้น
อืม
เบญจรงค์คือ5สีบอกว่าทำเหลือ2สีเหลือสีชมพูสีเดียวแบบนี้ฟังดูเหมือนทำสีให้น้อยลงเหรอครับทำไมถึงขายดีขึ้นกับสีที่มันน้อยลง
อืมน่าสนใจน่าสนใจ <chuckles>
<laughs> ก็ เราได้วางขายที่ร้านนะคะพอทุกอย่างที่เราพัฒนาเนี่ยเราก็จะ คือเมื่อวันของขายเนี่ยก็คือเราตอบโจทย์ละ
ครับ
ถ้าเราพูดถึงความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเราสร้างสรรค์ยังไงหนึ่งสร้างสรรค์จากความดึงเอาตัวเขาออกมาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาแล้วก็ความเป็นตัวเราบวกกันแล้ว blend ให้มันได้ราคาสูงขึ้น
ครับ
อืม
นะคะแล้วก็เหมือนให้โอกาสกับสินค้าตัวเดิมมากขึ้น ทีนี้ก็เลยกลายเป็นคือเขาทำง่ายขึ้นด้วยอะ จากรูปแบบอย่างเงี้ยที่เราแนะนำไปเขาทำใช้เวลาง่ายขึ้นเร็วขึ้น แต่ว่าเขาอาจสามารถคือฝรั่งซื้อไปแล้วก็ไป mix กับแก้วน้ำสีชมพูใสหรือว่า เป็นจานสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
ครับคุณแพทครับเราก็เห็นตัวอย่างสินค้าบางอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราต้องมาดูกันว่าการที่จะเพิ่มมูลค่าของสินค้ามีวิธีอะไรกันบ้างครับพักกันสักครู่เดียวครับ
อืมครับ
ท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการแกะรอยหยักสมองครับคุณแพทครับ ผมมีข้อสงสัยเหมือนกันบางครั้ง SME บ้านเรานะครับทำสินค้าสวยมาก
อืม
แต่ขายไม่ได้
ใช่บางทีประณีตมาก
ครับ
กลับขายไม่ได้
ตรงนี้ดูเหมือนจริงๆเราเข้าใจว่าพอสวยงามพอมีความคิดสร้างสรรค์มันน่าจะขายได้ทำไมดูเหมือน
เออ อาใช่
บางครั้งไม่ไปด้วยกันครับพี่อ้อครับ
ต้องถามพี่อ้อ <chuckles>
จริงๆแล้วSME ส่วนมากเนี่ยจะเป็น ผลิตจากใจเรารัก นะคะหรือว่า
ครับ
เริ่มต้นผลิตให้กับคนอื่น ในขณะเดียวกันเนี่ย ความรู้ทางด้านการตลาดหรือว่าลูกค้าเนี่ย ในบางครั้งเนี่ยอยากจะให้เขาทดลองตลาดก่อนศึกษาก่อนที่จะลงทุนเข้าไปเยอะๆ
อืม
หรือว่าไปถามเพื่อนๆถามคนเซอร์เวย์ของ ส่วนหนึ่งด้วยนะคะแต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า ความคิดที่เขาทำเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นความคิดที่ใหม่แล้วพอเราไปเสนอคนอื่นแล้วคนอื่นบอกว่าเอ้ยมันมีคนทำแล้วอย่างเงี้ยกลายเป็นว่า เรากลับมาแล้วบอกว่าเอ้ยมีคนทำแล้ว แต่ ก็ให้หาจุดที่ต่างจากที่มีคนทำแล้วสิ เพราะของทุกอย่างอ่ะมันมีความต่างทั้งนั้น ให้นึกซะว่าหน้าเราทุกคนเนี่ย ยังต่างกันได้เลย
คือพี่อ้อกำลังจะบอกว่าเราต้องหาเอกลักษณ์
ต้องบิดนิดนึงอ่ะ
ครับครับ
คือทุกครั้งที่เรามองอะไรเนี่ยเราต้องรู้จักวิธีบิดนิดนึงไอ้บิดนิดนึงเนี่ยมันต้องบิดไปในทางที่ว่าหนึ่งเงินไม่ได้ออกจากกระเป๋าเยอะนะแต่เงินต้องเข้ากระเป๋า
คือบิดให้ต้นทุนไม่ได้เพิ่มขึ้น
ถูกต้องคือถ้าบิดแล้วต้นทุนเพิ่มเนี่ยอย่างเช่นถ้าคุณเอาไปลงทุนแพคเกจิ้งเนี่ย เพิ่มขึ้น1เท่าคุณควรจะได้ ยอดขายกลับมาเป็น2เท่านะ
อืม
ไม่ใช่1เท่าบวก1เท่าคือ2เท่าถึง3เท่าด้วยซ้ำ
อืม ครับเอ๊ะเคส
นั่นคือคำตอบถ้าเกิดคุณทำแพคเกจิ้ง
ครับ เคสใช่
ฟังดูง่ายนะคุณแพท
แต่จริงๆ
จริงไหม
จริงๆน่าจะยาก
ยากนะนี่เรากำลังจ้องดูเบญจรงค์อยู่ว่า
ครับ
ตรงเนี้ยที่พี่อ้อมเมื่อกี้เล่าให้เราฟังหลังไมค์นี่ตะลึงเหมือนกันนะครับก็เดิมทีแต่ก่อนเบญจรงค์ที่บอกมีอยู่5สี
มันจะมี5สีเขาบอกเป็นเครื่องเบญจะนะครับเบญจรงค์ก็คือ 5สีแต่ตอนนี้เหลือคือ
แล้ว เรื่อง
1-2 สีเอง
หนึ่งสองสีและลายนี้ปกติทำละเอียดมาก
ละเอียดยิบเลยค่ะ
ใช้เวลาทำนาน
นานค่ะหนึ่งโถเนี่ยน่าจะได้1คนต่อ1วัน
คือหนึ่งคนผมมานั่งทำเนี่ย1วันได้แค่1ชิ้นเอง
อืม
ใช่ค่ะ
แต่พอเปลี่ยนแบบใหม่
ก็สามารถได้ 3-4 โถ1วัน
อันนี้แนวคิดเป็นไงครับพี่อ้อไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือผู้ประกอบการเข้ามาเนี่ยบอกว่า คนทำซ้ำๆกันเยอะมากขายยาก แล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันใหม่มีไหมคะ เราก็มองเขาแล้วก็แบบ แล้วเราจะทำอะไรดี เราก็มีคิดเหมือนกันเสร็จแล้วเรา
ครับ
อืม
ก็ให้คำตอบเขาไปว่าเอางี้แล้วกัน เบญจรงค์เนี่ย เป็นยังไงหน้าตาแบบไหนที่ตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยอ่ะเขาก็เอามาโถใหญ่ๆอันนึงแล้วเราก็เห็นแล้วเราก็ โถเซรามิกเงา เราเปลี่ยนอีกอันนึง เซรามิกเงาขาวใช่ไหมก็ทำเป็นดำด้าน พอดำด้านเสร็จ
คือปกติ จะเป็นเซรามิกเงาๆด้วยให้เปลี่ยนเป็นสีดำด้วยทำเป็นด้านด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็จากที่ทองเงาใช้ตลอดคุณสมบัติที่ใช้ทองเงาเนี่ยเพราะว่าเพื่อที่จะให้สีไม่กินกันต้องใช้เป็นทองเงาแต่พอเป็นเซรามิกด้านแล้ว
อืม
paint สีเดียวก็คือทองด้านทำให้ คนผลิตเนี่ยรู้เลยว่าเอ้ยสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน กิโลทองเงาแสนกว่าบาทแต่กิโลทองด้านหลักพัน
ฮะไอ้เหี้ย
ต้นทุนลดลงไป 100
หลักพัน
โอ้โ
เท่า
หลักพันอันนี้ไม่อยากบอกใครแต่ก็
ห
บอกแล้วครับไม่เป็นไรถือว่าบอกกัน
<laughs> บอกไปแล้วครับ
คือต้นทุนลดไป100เท่าเลยเฉพาะต้นทุนตรงนี้
ซึ่งถามว่ามันเป็นความสุขไหมแน่นอนล่ะต้นทุนลดลง
ครับ
แต่คนยังมองของเป็นของที่อยู่ในราคาเท่านี้
คือยังขายได้ราคาเท่าเดิม
ถูกไหมคะ
คือของขายเท่าๆกันเลยแต่ของ
ถูกต้อง
อ่า
ถูกต้อง
ใหม่ต้นทุนที่ถูกลงเยอะมาก
ถูกต้องเพราะว่าเรา position ไว้อย่างนั้นไงมันคืองานคราฟต์อะ จริงๆงานคราฟต์ของเมืองไทยเนี่ยมีอีกมาก ที่ เรา ควรจะนำเสนอในวิธีอื่น ทุกครั้งเนี่ยบางทีเหมือนเช่นซื้อผ้าไหมอย่างเงี้ย
อืม
สวยมากใส่ถุงกระดาษจบ
อืม
ถ้าเราไปทูประเทศอื่นที่เขาทำกันเนี่ย คุณภาพเขายังไม่เข้าเราความละเอียดยังไม่เท่าเราแต่เขาบรรจงห่อเก็บแปะผูก ริบบิ้นทุกสิ่งอย่าง
คือมีเชือกบ้างมีริบบิ้นบ้างเห็นแล้วสวยงามน่ารักอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือลีลา ลีลา ลีลา
อืม
และแบบนี้การที่จะพัฒนาของขึ้นมาครับสักชิ้นหนึ่งการใส่ความคิดสร้างสรรค์ขึ้นไปให้ขายได้นอกจากวิธีนี้มีวิธีเพิ่มมูลค่าแบบอื่นบ้างไหมครับ
เพิ่มมูลค่าแบบอื่นนะคะคิดว่า ในส่วนที่ เราจะมองเนี่ยเราก็จะมอง1ไส้ใน2แบบข้างนอก3วัสดุที่ใช้
ครับ
หรือว่า มองลักษณะแบบอื่นคิดว่า ต้องคุยเป็นรายอ่ะ
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้าที่เขามีอยู่
ยกตัวอย่างได้ไหมครับอย่าง
หรือบางทีแบบ เป็นการจัดวางด้วยกันบางทีเขารู้สึกแบบ สมมติว่าเดี๋ยวนี้เราจะมีเป็นพวกของรีไซเคิลเยอะ
ครับ
นะของที่เป็นเศษต่างๆนานาเราก็จะมีเป็น ที่ล่าสุดที่เราทำก็เอาวัสดุของดูปองมาเป็นกระเป๋าคือวัสดุดูปองเนี่ยก็คือเป็นวัสดุที่ไทเวกนะคะไทเวกเนี่ยเหนียวไม่ขาดเมื่อก่อนเขาใช้ในอุตสาหกรรม
อืม
เขาเป็นซองเหมือน FedEx อย่างเงี้ยเราก็เห็น FedEx เราก็ชอบตลอดเวลาคือเวลาคนส่งของมาแล้วมันฉีกไม่ได้นู่นนั่นนี่ เอามาใช้ได้กี่ครั้งมันก็ต้องทิ้งแล้วอะแต่ อันนี้พอเรามาทำเนี่ย ก็เลยเอาไปทำเป็นกระเป๋า เป็นทรงกระเป๋าแทนแล้วก็มีหูเป็นหนัง เราก็ยืดชีวิตของการใช้งานไปหรือว่าบางทีเป็นคนที่ทำผลิตของผ้าไหมเป็นเนคไทผ้าไหมทำกล่องคือให้แจกปีใหม่ลูกค้านะคะคนมาจ้างเขาผลิตเสร็จผ้าไหมเยอะแยะ เอาไปทำอะไรดีเขานึกไม่ออกเขาจะไปทำอะไรดีเสร็จแล้วเราแนะนำว่าเอาไปบุเฟอร์นิเจอร์เลย ตอน
อืม
อืม
แรกๆเขาทำเนี่ยเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเป็น pattern เป็นนู่นเป็นนี่ อย่าเอาเศษไปทำ pattern
คือเดี๋ยว
เขาคิดให้มันเป็น pattern
นิดนึงนะพี่ก็จากเศษผ้าที่ไม่มีราคาแล้ว
เศษผ้าที่เอาไปทิ้งได้เลย
พี่อ้อแนะนำให้เขาเอามาทำเป็นที่บุเฟอร์นิเจอร์
ใช่ค่ะ
แล้วขายเป็น Product ใหม่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
จากที่เขามาทำ
คือจะบอกว่าขยะเป็นเงินจริงๆนะครับแบบนี้
<laughs> ขยะเป็นเงิน
แล้วมีเจ้าแล้วเจ้าเนี้ยเราก็จะสอนเขาให้เขามองให้เป็น
ครับ
มองของเขาให้ออก คือเราต้องค่อยๆพาเขาเดินมาอะไรเงี้ยในมุมมองของเรา เช่นโทนสีเช่นเศษผ้าพวกนี้ต้องนำเสนอให้มันเป็นเศษนะอย่าไปตัดมันเป็นสี่เหลี่ยมอย่าไปเอามันเข้าเป็น pattern
อ๋ออย่า
อืม
เพราะมันไม่เป็นเศษ
ทำให้มันดูดีเป็นสินค้าขึ้นมาต้องเป็นแบบนี้ด้วย
ถูกต้อง
อืม
อ๋อนี่คือมุมมอง
ไม่งั้นมันก็ไม่เศษไงใช่ไหมฮะพอมันเป็นเศษปุ๊บแต่เขาอาจจะมองว่าคือในมุมมองเขาเขามองว่าเอาอย่างงั้นมันคือเป็นเศษสิ
อ่า
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันสวยที่มันเป็นเศษ
ครับแล้วการที่สินค้าชิ้นหนึ่งที่จะขึ้นมาได้ต้องมีไส้ในต้องมีเรื่องแพ็กเกจต้องมีเรื่องของวัสดุนี่คือองค์ประกอบสำคัญหรือเปล่าครับถ้าเกิดว่า
มันก็ความรักที่จะทำ
ต้องมีความรักที่จะทำด้วย
ถ้าสำหรับ SME ที่กำลังเริ่มต้น อยากจะฝากไว้
ครับเอ๊ะต้องถามพี่อ้อหน่อยว่าสัมผัส
เพราะ
SME OTOP มาเยอะมากเลยว่า
ครับ
ปัญหาหลักๆตอนนี้ที่เขาประสบอยู่มันคืออะไรครับพี่อ้อ
ปัญหาหลักๆ
ที่แบบเจอเข้ามาแล้วเหมือนกันทุกรายเลยเนี่ยมาแล้วเหมือนกันอีกแล้วเหมือนกันอีกแล้ว
คือโอท็อปเนี่ยโจทย์มันมีเสน่ห์แล้วก็ยากนะเพราะว่ามันเหมือนสร้างความต่างในความเหมือน อันนี้คือสิ่งที่พี่มอง
เพราะจริง product มันคล้ายกันเยอะมากถูกไหมครับ
คล้ายๆมากเลยแต่เราต้องทำให้มันต่างอ่ะ มันต้องต่างอีกนิดนึงเท่านั้น
อืม
ท่านผู้ชมครับคำว่าอีกนิดหนึ่งนี่ดูเหมือนจะไม่ง่ายแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงหน้าสินค้าที่ผ่านพี่ออแล้วนะครับก่อนหลังจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ ท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแกะรอยหยักสมองครับ สิ่งที่ผมกับคุณแพทถืออยู่นะครับคุณแพทตอนแรกนึกว่าอะไรนะครับ
นึกว่ายางลบ
แต่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมนี่คือเป็นสบู่นะครับมีครบเลยมีขิงมะขามขมิ้นตะไคร้มังคุดครับเป็น5ก้อนแพ็คอยู่รวมกัน
อา อาจิ๋วมากเลยนะใช่ไหมเล็ก
ครับ แต่ไม่ได้ขายในฐานะสบู่นะคุณแพท
อ้าวแล้วไงอะ
ท่านผู้ชมครับนี่ขายในฐานะของที่ระลึกครับ
Souvenir
ครับพี่อ้อครับทำไมถึงเอาสบู่แล้วมาบอกว่าขายเป็นของที่ระลึกแบบนี้ขายได้ราคาดีกว่าปกติด้วยเหรอครับ
ราคาดีกว่า เพราะว่าเราเหมือน เป็นการนำเสนอที่มันมีจุดประสงค์เลย ก็คือมีป้าย tag เล็ก ๆอันนี้ค่ะที่เราเขียนเลยว่า
ครับ มีอันนี้ห่อไว้ข้างนอก
อืม
souvenir from the land of smile แค่นั้นเป็นลักษณะแค่นี้จริง
อืม
ๆ แล้ว มัน ของ souvenir เนี่ยมีตลาดอีกกว้างเลยค่ะ เพราะเรามี tourist เนี่ยที่เข้ามาเป็นล้านๆกี่ล้านคนเนี่ยต่อปีเนี่ย คิดซะว่าพวกนั้นนะคือลูกค้าเราทั้งนั้น
ครับ
แล้วพวกเนี้ยเขาต้องซื้อของกลับไป
แล้วนี่ดึงความเป็นสมุนไพรขึ้นมา
ทุกคน ใช่อะสมุนไพรของไทยเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็ เขานำเสนอโดยที่ว่า ความเป็นไทยก็มีผ้าของไทย สมุนไพรไทย แล้วก็มีสายเชือกวัด
อืม
มัดนิดนึง แต่มันไทยยังไงให้ไทยพอเหมาะที่กำลังสวย
ครับ
ไม่ไทยจนมันล้นเกินไปทางใดทางหนึ่ง
อืม
พอจะนึกออกไหมคะ
คือ นี่คือการปรับไปเลยเปลี่ยนคือเปลี่ยนมุมมอง
อาใช่เพราะ
สินค้าใหม่ก็เกิดเลย
ปริมาณใช่ปริมาณสบู่ที่ใช้น่าจะจริงๆถ้ารวมกันเป็นก้อนขายได้10 บาท
คือก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่พอเปลี่ยนมาเป็นโอ้ใส่กลิ่นมาใส่กล่องสวยขึ้นมาเพิ่มมูลค่าขึ้นมาเยอะเลยทีเดียว
อา ขายได้เท่าไรครับ ตัวนี้
น่าจะอยู่หลักประมาณ200ค่ะ
โอ้โฮ
200 บาทนะครับนี่คือแต่นี่ไม่ใช่สบู่นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นของที่ระลึก
<laughs> อา
แล้วเรากลับไปซื้อกลับประเทศนะครับเอามาใช้ก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่สวยก็ต้องเก็บไว้
อา
มีสินค้าอื่นอีกคุณแพทผมเห็นคุณนิยมมากเลย
ครับ
คลองแคลง
โอ้โฮอันนี้น่าสนใจใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอก OTOP นี่เหมือนกันหมด
ครับคลองแคลงครับท่านผู้ชมใครก็ทำกันไม่ยากครับคู่มือก็มีแต่คลองแคลงที่นี่ครับไม่เหมือนใครพี่อ้อครับมายังไงถึงกลายมาเป็นคลองแคลงรสชีสรสสตรอเบอรี่ได้ครับ
แต่ อืม
ก็คองแคงเนี่ยตอนแรกเนี่ย เราเจอผู้ประกอบการท่านนี้นะคะ ก็คือเป็นพวกขายส่ง
ครับ
แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าอยากทำแบรนด์ เราก็ถามว่าปัจจุบันขายอะไรก็ขายคองแคงขายที่ไหนขายที่ตลาดไทย ทีนี้ก็ไม่ใช่ขายส่งละก็เป็นขายส่งละไม่ใช่สร้างแบรนด์ สร้างแบรนด์เราก็บอกว่า คองแคงปัจจุบันแทบจะไม่มีคนทานแล้ว แต่คนที่ทานคือคนที่ชอบทานพริกไทยใช่ไหมถ้าคนที่ไม่ชอบทานคือไม่ทานพริกไทย
อืม อืม
คือ
โจทย์ของเรามีเท่านี้
จับตลาดได้แค่คนที่ทานพริกไทยเท่านั้นเอง
แค่ถูกต้อง
เออใช่นะของแข็งมีอา
แค่เท่านั้น นะคะพอเสร็จก็เลยกลายเป็นเขาจะมาปรึกษาเรื่องแพคเกจิ้งอะไรเนี่ยแหละ แต่เราบอกหยุดก่อนยังไม่ใช่อ่ะ เราเอาไส้ข้างในก่อนแล้วกัน ทีนี้เราก็เลยแนะนำว่าให้ทำ ของแข็งรสชีสของแข็งรสสาหร่าย ของแข็งรสช็อกโกแลต พอเราทำเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่า feedback ที่กลับมาคือ คนไม่เคยทานไอ้รสพวกนี้เขาก็เลยเกิดความอยาก จากสินค้าที่เป็นสินค้า ถูกลืม ก็เป็นสินค้าที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ นะคะ
อืม
ก็หลังจากที่พัฒนาแล้วก็แนะนำไปเจอกัน 3 ครั้ง ครั้งละประมาณ 15 นาทีนะคะแล้วก็ทำ packaging ในที่สุดน้องเขาก็ได้ trading company ติดต่อไป อีกหน่อยก็จะเห็นของแคลงนะคะ เล็กจนโต
ครับมีรสชีสมีรสสาหร่ายมี
ตาม
white chocolate มีสตรอเบอรี่มีช็อกโกแลตคือฟังดูก็น่าทานแล้วคุณแพท
สตรอเบอรี่ อืม
ครองแคลงรสสตรอเบอรี่ครับท่านผู้ชมใครเคยทานบ้าง
อืม
พอทำแบบนี้ปุ๊บก็กลายเป็นว่าเพิ่มมูลค่ากับสินค้าได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็คือนี่เป็นมุมมองที่เวลาเราพูดถึงความคิดสร้างสรรค์เนี่ย เราคือสร้างจากสิ่งที่คุณมีนั่นแหละ แต่บวกไอเดียเข้าไป
อืม
มันเป็นสิ่งที่คุณมีต้นทุนมันได้เพิ่มขึ้น แต่คุณบวกไอเดียใหม่เข้าไปเท่านั้นเองคือพอคุณบวกไอเดียใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ย คุณไม่มีวันรู้หรอกว่า ประสิทธิภาพของไอเดียใหม่ที่คุณบวกเข้าไปเนี่ย มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ที่มันไกลขึ้นมาแค่ไหน อย่างก็นำไปสู่สินค้าตัวหนึ่งที่อ้อรู้สึกภูมิใจนะคะที่ทำคือเป็นน้องที่
ครับ
เรียน ทางด้านช่างภาพมา
ครับ
แล้วเราก็ไปเห็นของเขาที่เขาขายอยู่ วางไว้อย่างเงี้ยเป็นถาด วางแบกับพื้นอย่างเงี้ยเหมือนสินค้าทั่วๆไป
วัดออกเป็นถาด ครับครับ
ก็คือแบบนโต๊ะอย่างนี้เลย พอแบบนโต๊ะเสร็จมันก็กลายเป็นแบบ พอของทุกอย่างที่มันแบเนี่ยการนำเสนอสินค้ามันก็เหมือนเป็นของแบกระดินไป
ครับ
เขาก็เลยแนะนำตอนสมัยนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครรู้จักค่ะพวกเหมือนกล้องโลโม่อะไรพวกนี้ค่ะ
นี่คือเป็น
มันเป็นอะคริลิกค่ะเป็นสีเป็นอะคริลิกสี
ฟิลเตอร์ใช่ไหมครับที่ใส่ไปหน้ากล้องถ่ายรูปแล้วพอถ่ายก็จะเป็นสีตามที่ฟิลเตอร์นี้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องซึ่งเมื่อก่อนยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนัก เราก็เลยแนะนำว่าให้ทำเป็นชั้นวาง แล้วก็เป็นลักษณะที่มี คนมาเห็นภาพได้ว่าซื้อนี่ไปแล้วฉันถ่ายออกมาจะเป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อคืออันนี้ไม่เห็นภาพมันเป็นแค่ตัวสินค้าแต่ไม่รู้ว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไง
แล้วก็ทำเป็นกล่อง ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เลยทำเป็นกล่องเล็กๆอย่างเงี้ยทำเป็นกล่องเล็กๆ
ครับ
ง่ายๆ คิดไปเลยว่าเดี๋ยวหน่อยถ้าเกิดเขาต้องส่งออกนอก ค่าแพ็คในกล่องพวกนี้เขาก็สามารถนับได้ง่ายๆ นู่นนี่นั่นไม่เสีย space อะไร เวลาวางบน shelf เนี่ย ก็ของมี space ให้วางเยอะ
คือ
บนแคชเชียร์อะไรที่ต่างๆนานา
อืม
ท่านผู้ชมครับดูนี่คือความแตกต่างนะครับนี่คือ
กลายเป็นดัง 30 ประเทศทั่วโลก
before นะครับอยู่ในซองใช่ไหมครับพี่อ้อดูยากแต่นี่คือดูน่ารักดูคิกขุขึ้นมาแล้วก็ข้างในนี่ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยส่งออกก็ง่ายด้วยเพราะว่า
ใช่ ใช่
อืม
บรรจุภัณฑ์เล็กแบบนี้
อย่างนี้ส่งออกไปญี่ปุ่นแน่เลย
แล้วเราคิดด้วยว่า
ครับดูน่ารัก
ถ้าเกิดเป็นของชิ้นเล็กๆเงี้ย คนซื้อไม่ต้องคิดอะไรมาก เหมือนซื้อหมากฝรั่ง
อ่าใช่
เราล้อเลียน packaging ให้มันเป็น mindset ไปทางนั้น
ครับ
นี่195 บาทค่ะ
แล้วด้านหลัง195 บาท
ใช่ค่ะ
กล่องเท่านี้นะ
ส่งออก 30 ประเทศกว่า 30 ประเทศทั่วโลก
กล่องนี้นะครับพี่อ้อ
ใน MoMA Museum ก็มี แล้วลงหนังสือ
อืม
Vogue อเมริกาด้วย
ลงใน Vogue อเมริกาแล้วคุณแพทดูสิเขามีบอกเลยว่าถ้าไม่ใช้นะครับอ๋อนี่คือถ้าใช้ก็จะเป็นสีแบบนี้ถ้ามาปิดที่เลนส์ก็จะเป็นแบบนี้คือบอกในกล่องเลยว่าจะเป็นยังไง
เป็น shopping list
อืม
ครับ นี่ก็เป็นและแบบนี้ถ้าเกิดว่าการที่ธุรกิจครับเขาต้องการที่จะตั้งแบบเต็มตัวครับเขาต้องมีการเตรียมพร้อมอะไรบ้างสำหรับ SME ครับ
เตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ มีศักยภาพในการที่จะทำ
ครับ
หรือที่จะติดต่อเพื่อจะทำมีสายป่านพอประมาณนะคะ
อืม
แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดี
และการที่การจะมาเป็น
แล้วก็เปิดใจกว้างที่จะรับไอเดียคนอื่น
บริษัทแบบนี้เข้ามาปรึกษากับพี่อ้อแบบนี้สามารถเข้าไปปรึกษาได้เลยไหมครับที่ TCDC เลยไหมครับ
เรามีเปิดโอกาสให้นะคะสมัครก็ ทุกๆปีค่ะ ยังไงเข้าไปเช็คในเว็บไซต์เราได้ www.tcdc.or.th ค่ะ
ครับ
คุณแพทครับบางครั้งการเพิ่มมูลค่าสินค้านี่ถ้าเกิดว่าเราใส่ไอเดียเข้าไปนี่เพิ่มมูลค่าได้เยอะเลยนะครับ
โอ้โหได้ทั้งเพิ่มมูลค่าและอาจจะเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าขยายกลุ่มลูกค้าได้อีกโอ้เป็นอะไรน่าสนใจจริงๆ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราเรื่องการเพิ่มมูลค่าวันนี้ครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับแล้วกลับมาพบกับรายการแกะรอยหยักสมองครับรายการดีๆที่จะช่วยคุณจุดประกายไอเดียธุรกิจได้ทุกวันอาทิตย์ครับเวลา 17 นาฬิกาสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมทั้ง3คนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ